ก่อนจะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจ มาฟังทางนี้กันก่อนค่ะ คลิปนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบการผลิตแบบลีนเท่านั้นนะคะ ใต้คลิปยังมีลิงก์ให้เราสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้อีกมากมาย และใต้คลิปพี่แปะเอกสารเพิ่มเติมของเนื้อหาในคลิปเอาไว้แล้ว ไว้ไปโหลดอ่านกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมลองไปทำข้อสอบหลังดูจบกันด้วยล่ะ งั้นไปเริ่มดูกันเลย
สวัสดีค่ะ พี่ป่านค่ะ
พี่ไอค่ะ
วันนี้พวกพี่ทั้งสองคนนะคะ จะพาน้องๆไปต่อวงจรเซ็นเซอร์ที่เป็นอันดงกันอีกแล้วค่ะ
แล้ววันนี้เป็นคิวของการต่อวงจรแบบไหนแล้วคะ
วันนี้พี่จะพาน้องๆไปต่อวงจรเซ็นเซอร์ เอาไว้แจ้งเตือนสถานะสีของสินค้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราสามารถต่อได้ยังไงเหรอคะพี่ปาน
ถ้าอย่างนั้นต้องไปดูในต่อไปเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เลยค่ะ
ณ โรงงานแห่งหนึ่งทำการผลิตลูกปัดลูกชิ้น ซึ่งทำการผลิตออกมาด้วยกันอยู่ 3 ประเภทนั่นก็คือ ลูกปัดลูกชิ้นสีแดง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน ซึ่งเครื่องจักรได้ทำการผลิตแบบคละสีกันไป ไม่ได้ผลิตแยกทีละสีกัน ซึ่งพี่พนักงานจะต้องทำการแยกประเภทของสีกันเอง แต่บางครั้งนะคะก็อาจจะเกิดการแยกสีที่ผิดพลาดได้ค่ะ เพื่อที่จะให้พี่พนักงานนะคะ สามารถมองเห็นการแยกสีได้ชัดเจน เราจำเป็นจะต้องมีตัวช่วยที่จะทำให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนั่นก็คือ อันดง ซึ่งเป็นป้ายไฟที่แสดงสถานะการแยกสีของสินค้า เพื่อให้พี่พนักงานสามารถมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น ถ้าอย่างนั้นเราไปทำการต่อวงจรระบบไฟอันดงเพื่อแยกสีกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียม IC 4017 IC LM 358 Potentiometer ขนาด 10K Potentiometer 5K ใช้ทั้งหมด 3 อัน หลอดไฟ LED สีแดง 2 หลอด หลอดไฟ LED สีเขียว 2 หลอด หลอดไฟ LED สีน้ำเงิน 2 หลอด LDR Resistor ขนาด 100K 3 อัน Resistor ขนาด 100 โอห์ม 2 อัน Resistor ขนาด 1M Resistor ขนาด 4.7K เซรามิกคาปาซิเตอร์ 100 นาโนฟารัด เส้นลวดสายไฟ บอร์ดทดลองต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แบตเตอรี่ขนาด 9 โวลต์ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เราก็ไปต่อวงจรกันเลย นี่เป็นแผนผังวงจรเซ็นเซอร์สำหรับตรวจจับคัดแยกประเภทสีของสินค้านะคะ ซึ่งหลักการทำงานของวงจรนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 ฝั่ง นั่นก็คือ ฝั่งตัวสร้างสัญญาณนาฬิกา เพื่อให้หลอด LED ทั้ง 3 ตัวนะคะ LED สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ติดดับเป็นจังหวะ โดยการใช้ IC CD4017 เป็นตัวสร้างสัญญาณ แล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็นตัวรับแสง LDR เมื่อไหร่ที่มีแสงมาตกกระทบกับ LDR นะคะ แรงดันไฟก็จะตกคร่อมไปที่ LM538 LM538 ก็จะเกิดการทำงาน ทำให้หลอด LED ติดตามสีของวัตถุที่มาตกกระทบกับ LDR ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสาธิตการต่อวงจรกันเลยนะคะ ตัวแรก IC CD4017 นะคะ ต่อจากขาของ F ตั้งแต่ 49 ถึง 42 แล้วก็ E 49 ถึง E 42 ค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็น LM 358 ต่อตั้งแต่ขา F 54 ถึง 51 แล้วก็ E 54 ถึง E 51 ค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็น Potentio ขนาด 50K นะคะ ต่อไปที่ขา G27 G26 แล้วก็ G25 ค่ะ และต่อไปเป็น Potentio ตัวที่ 2 นะคะ 50K เหมือนกัน ต่อไปที่ขา G32 G31 แล้วก็ G30 แล้วก็ Potentio ตัวขนาด 50K เหมือนกันค่ะ ต่อไปที่ขา G37 G36 แล้วก็ G35 ค่ะ ตัวต่อไปเป็น Potentiometer ขนาด 10K นะคะ ต่อไปที่ขา C41 C40 แล้วก็ C39 ค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็น capacitor ขนาด 100 นาโนฟารัดนะคะ ต่อไปที่ขา J53 แล้วก็ต่อไปที่ขา ground ของเบสบอร์ด ตัวต่อไปนะคะเป็นหลอด LED สีแดง ซึ่งต่อขาบวกไปที่ขา B63 ขาลบต่อไปที่ขา B62 ค่ะ ตัวต่อไปเป็นหลอด LED สีน้ำเงินนะคะ ต่อไปที่ขา B60 แล้วก็ B59 ค่ะ ตัวต่อไปหลอด LED สีเขียวนะคะ ต่อไปที่ขา B57 แล้วก็ B56 ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาต่อเส้นลวดสายไฟเส้นแรกเส้นที่ A54 แล้วก็หาขา power ค่ะ เส้นที่2นะคะจาก A49 ไปหาขาบวกค่ะ ต่อไปเส้นที่3นะคะจาก C46 ไปหาขาบวก ต่อไปเส้นที่4จาก D47 ไปหา G54 ต่อไปเส้นที่5จาก D48 ไปหา G45 ต่อไปเส้นที่6จาก H47 มาหา H37 ต่อไปเส้นที่7จาก D43 ไปหา I32 เส้นที่8จาก I46 มาหา I27 เส้นที่9จาก J42 ไปหาขากราว ต่อไปเส้นที่10จากขา J35 มาหาขาบวก เส้นที่11จากขา J30 มาหาขาบวก เส้นที่12จากขา J25 มาหาขาบวก เส้นที่ 13 จากขา F36 มาหา E36 ต่อไปเส้นที่ 14 จากขา F31 มาหา E31 เส้นที่ 15 จาก F26 มาหา E26 ต่อไปเส้นที่ 16 จาก B39 มาหาขาบวก ต่อไปเส้นที่ 17 จาก A41 มาหาขาลบ เส้นที่ 18 จาก J46 มาหา E57 ต่อไปเส้นที่ 19 จาก I47 มาหา E63 เส้นที่ 20 จาก A43 ไปหา A60 เส้นที่ 21 จาก B40 ไปหา C51 ต่อไปเส้นที่ 22 จาก J51 ไปหาขาลบ ต่อไปเป็นรีซิสเตอร์ตัวแรกนะคะ ขนาด 100K จาก I51 ไปหาขาบวก ต่อไปเป็นรีซิสเตอร์ขนาด 100K ตัวที่ 2 นะคะ ต่อไปที่ขา H52 ไปหาขา H51 ต่อไปเป็นรีซิสเตอร์ขนาด 100K ต่อไปที่ขา C47 ไปหา G52 ต่อไปเป็นรีซิสเตอร์ขนาด 1M ต่อไปที่ขา B47 ไปหาขา H53 ต่อไปเป็นรีซิสเตอร์ขนาด 100 โอห์ม ต่อไปที่ขา E62 หาขา D53 ต่อไปรีซิสเตอร์ขนาด 100 โอห์ม ต่อไปที่ขา D59 ไปหา C53 ต่อไปรีซิสเตอร์ขนาด 100 โอห์ม ต่อจากขา C56 ไปหา B53 ต่อไปรีซิสเตอร์ขนาด 100 โอห์ม จากขา B25 ไปหาขา ground ต่อไปรีซิสเตอร์ขนาด 100 โอห์ม จาก B30 ไปหาขา ground ต่อไปรีซิสเตอร์ขนาด 100 โอห์ม จากขา B35 ไปหาขา ground ต่อไปรีซิสเตอร์ขนาด 4.7K ต่อไปที่ขา C52 ไปหาขา ground ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการต่อตัวเซ็นเซอร์เพื่อไว้ตรวจจับสีของวัตถุ ซึ่งประกอบไปด้วย LDR แล้วก็หลอด LED สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ซึ่งเราได้ทำการต่อสายพ่วงออกมา เพื่อสะดวกในการติดตั้งและต่อวงจรเข้ากับเบสบอร์ด ซึ่งสายแรกเลย LDR สายแรกต่อไปที่ขาบวกของเบสบอร์ด และอีกเส้นทำการต่อไปที่ขา D52 ต่อไปก็ทำการต่อหลอด LED สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ตามขาที่ปรากฏ ตามรูปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต่อแหล่งจ่ายไฟให้กับวงจรนี้ ซึ่งใช้ไฟขนาด 5 โวลต์เท่านั้น ซึ่งจะมีอุปกรณ์เสริมขึ้นมาก็คือเป็นตัวดัดแปลงแหล่งจ่ายไฟ ขนาด 9 โวลต์ให้กลายเป็น 5 โวลต์ค่ะ
เมื่อเราทำการต่อวงจรเซ็นเซอร์เสร็จแล้ว เราก็จะนำวงจรนี้ไปติดตั้งบนสายพานจำลองซึ่งได้แบบนี้ค่ะ ซึ่งการติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ในตำแหน่งที่ต้องการตรวจจับสีของวัตถุ ซึ่งอยู่ห่างจากวัตถุประมาณ 1 เซนติเมตร และในที่นี้การทำตัวเซ็นเซอร์ ได้ทำการติดตั้งเป็นลักษณะของวงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.5 เซนติเมตร และหลักการทำงานของวงจรคือตัวเซ็นเซอร์จะกระพริบไฟ LED เป็นจังหวะสัญญาณนาฬิกา เมื่อมีวัตถุอะไรมาบัง ซึ่งตรงกับสีของหลอด LED ก็จะสะท้อนสีนั้นกลับไปที่ LDR ไฟแสดงสถานะของสีวัตถุนั้นก็จะติด ข้อแนะนำสำหรับวงจรนี้ก็คือให้ปรับค่าความต้านทานที่ 10K ให้ LDR เมื่อมีแสงมาตกกระทบสามารถทำให้หลอด LED ติดได้ แต่ทั้งนี้ถ้าหากว่าทั้ง 3 หลอดติดดับไม่พร้อมกัน ก็จะต้องไปทำการปรับค่าความต้านทานที่ 50K ของแต่ละหลอด LED
โอ้โห ระบบอันโดเนี่ยดีจริงๆเลยนะคะพี่ปาน มีไฟแจ้งเตือนสถานะที่เป็นสถานะสีของการผลิตด้วย
ใช่แล้วค่ะ เมื่อสินค้าตัดผ่านเซ็นเซอร์นะคะ ไฟสัญญาณเตือนก็จะขึ้นแจ้งสถานะสีของสินค้าค่ะ ที่ไหลผ่านลงมา เพื่อให้พี่อายไม่ให้ผิดพลาดในการคัดแยกสีของสินค้าค่ะ
ถ้าเกิดน้องๆ คนไหนมีปัญหาในการคัดแยกสีของสินค้า สามารถนำวงจรตัวนี้ไปปรับใช้ได้นะคะ
และถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ที่ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้พวกพี่ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย